เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Dying Light The Following Part ที่ 6 แล้ว โอเค จาก part ที่แล้วที่เราไปช่วยสองคู่แฝดทอก้ามา เราก็มาเล่นกันต่อเลย ซึ่ง quest ที่ผมจะไปตอนนี้ก็จะเป็น quest โปรเจกต์ลับของเจ้าสองพี่น้องนั้นนะครับผม เอาละรถ where's my car แล้วก็ระหว่างที่ผมไม่ได้อัดเนี่ย ผมก็ได้ไปฟาร์มแต้ม skill point รถมานิดหน่อยนะครับผม คือไม่นิดแหละ ก็ดูนี่ดิ เวลขึ้นไปเป็น 13 อ่ะ ผมก็อัพตรงกันชนด้านหน้ามาแล้วก็อัพเกาะให้เป็นเวล 3 นะครับผม แล้วก็อัพเรื่อง nitro ด้วยนะจะได้ขับกันมันๆขึ้น อันนี้ แล้วก็เราเปลี่ยนสีรถกันหน่อยดีกว่า นี่สีรถตำรวจต้นเกม นี่มันต้องเป็นอย่างนี้ของจริงอ่ะโอ้ช่วง part แรกๆของปลอม นี่สีของแท้ เอาละกูต้องไปตรงไหนแล้วทีนี้ โอ้ยขับยาวอีกแล้ว โอเค ยาวก็ยาววะ2 กิโลเมตร
Can anyone hear me? Is anybody there? Help! We're trapped!
ผมสงสัยมาสักพักแล้ว บ้านนี้หรือเปล่านะที่มันประกาศรัวๆเนี่ย ใช่ปะ
Daddy, did you hear that?
พ่อได้ยินอะไรไหมมีคนกำลังมา โอเค อยู่บ้านนี้จริงด้วย
Hey, is somebody out there, please?
มีใครอยู่ไหมได้โปรดช่วยพวกเราด้วยไม่ต้องห่วง ผมมาแล้วหลังจากที่ทิ้งไว้ตั้งหลาย part
Here on our own.
ไม่ปล่อยตายหรอกหน้า อยู่ในนั้นเงียบๆไป เดี๋ยวก็รอพวกมันมาเพิ่มหรอก เอ๊ะโอเคหายหมดละ ปิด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 โอเค สองคนนั้นน่าจะอยู่ชั้นบน โอ้ยพอยปืนรอเลย
You did it. You really did it.
คุณทำสำเร็จ แล้วทำสำเร็จ จริงๆ
I can't even express how grateful I am.
ฉันไม่สามารถบอกเป็นคำพูดได้ เลยว่าฉันซาบซึ้งแค่ ไหน
How grateful we are.
ว่าเราซาบซึ้งแค่ไหน
We don't really have anything to give you, but
ไม่มีอะไรจะให้คุณ แต่อย่างน้อยคิดเสีย ว่าที่นี่เป็นบ้านของคุณ
at least treat this home as your own from now on.
ต่อจากนี้ ไป ที่นี่ก็เป็น บ้านของคุณเช่นกัน
This house is your house too now.
A safe place to rest can be a real lifesaver.
ที่นี่คุณพักผ่อนอย่างปลอดภัยสามารถช่วยชีวิตคุณได้
Thanks.
ขอบคุณมาก แค่สองคนนี้ปลอดภัยก็พอละ
We're safe and alive, and it's all thanks to you. You're doing more good for all of us
ทิ้งไว้ตั้ง หลาย part ก็ยังจะรอด อยู่เลยเนี่ย
than even you know.
ฮะ อ้าวรู้จักเราด้วยฮะ
Mr. Crane.
มิสเตอร์เครน แน่ชื่อเราดัง ที่นี่คงไม่มีแบบ trophy หรืออะไรให้เราเก็บหรอกใช่ไหม <coughs> โอเค ถ้าไม่มีก็ไม่มี ไป ฮะเอ้ยถึงก็ต้องควักอาวุธหลักออกมาใช้ ลืมไปว่าก่อนหน้านั้นผมมาฟาร์มนะครับ encounter แบบสุ่มตรงนั้นงั้นช่างแม่งแล้วกัน ไปโฟกัสต่อ โอเคใกล้ถึงละมา200 เมตร ขึ้นไปข้างบนเหรอน่าใช่ ฮึบ
Teen, Tolga, I'm near the tunnel. Where'd you say you were?
ฟาตินโทก้าฉันอยู่ใกล้อุโมงค์แล้ว
Really, Crane? Is it not obvious?
Now who's getting him confused, Fatin?
แล้วทีนี้ใครเป็นคนทำให้เขา สับสนกันแน่ฟาติน
Try to get those synapses firing, Crane.
พยายามทำให้ตัวเชื่อม พลังงานพวกนั้นทำงานให้ได้เครนตัวเชื่อมพลังงานไหนเหรอ โห barricade ผมโอ๊ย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  อ๋อกับดักไฟฟ้า มา อ๋อนึกว่าจะไม่มาซะละ มา ยี ด้วยนายทำสำเร็จแล้ว
Congratulations, you made it!
I'd wager you've forgotten about our secret project already, yes?
ฉันพนันเลย ว่านายลืมเกี่ยวกับโปรเจกต์ลับของเราไปแล้วสินะ
We're just trying to kickstart it.
เรากำลังพยายามจะ เปิดตัวแล้ว
Your mind won't be able to comprehend the grandeur of its concept.
ถ้าสมอง ของนายจะไม่สามารถเข้าใจถึงความยิ่ง ใหญ่ของสิ่งนี้ได้
And the result will give you a heart attack.
และผลที่ออกมาจะทำให้นายหัวใจวาย วัด
Once it's complete, that is.
เมื่อมันสำเร็จแล้วนะแต่ตอนนี้
For now, we just need some junk, metal parts, scraps,
เราแค่ต้องการ เศษเหล็กของเก่า
And tape.
แล้วก็เทป
and nails.
โอ้กูมีเต็มเลยแล้วก็ตะปู
Can you remember all that?
นายจำได้หมดไหม ก็ ไม่หมดหรอกแต่เอามาให้ได้หมดนะ
You should take notes.
Better yet, use crayons and draw.
นายน่าจะต้องจด โน้ตนะ ถ้าให้ดีเลยคือภาพวาดกับเครยอนวัด
Oh, also, take that Geiger counter with you,
อ๋อแล้วก็เอาเครื่องวัดไกเกอร์ติดตัว ไปด้วยเผื่อมีรังสีกัมมันตภาพไม่
in case of radiation.
ต้องขอบใจแล้วหรอก
Don't thank us.
Radiation? What radiation?
radiation เดี๋ยว radiation อะไร วะ
The army could have left some surprises behind.
พวกกองทัพอาจจะทิ้งอะไรไว้ข้าง หลังก็ได้ฟาติน อธิบายสิ
Fatin, tell him.
Relax, Crane.
ใจเย็นเครนแค่ค่อยฟังเสียงคลิก
Just listen to the clicks and come back to us with all that stuff.
และกลับมาที่นี่พร้อมของที่เราขอ What เสียงคลิกจากการตรวจ radiation สินะ พวกมึงสร้างอะไรอีกแล้วเนี่ย
You got everything.
ได้มาทุก อย่างไหม
We might have underestimated you.
เราอาจจะดูนายผิดไปนะเนี่ย
We certainly didn't overestimate him.
เราไม่ได้คาดหวัง มากไปหน่อยใช่ไหม
Hey, take a look, guys. It's all there.
ดูสิพวกแกมีทุกอย่างครบ
What's this secret plan of yours?
แล้วแผนสุดลับ แผนลับสุดยอดนี่อะไร
Still secret, sorry.
ยังเป็นความ ลับอยู่ขอโทษด้วย
We'll be in touch.
แล้วเรา จะติดต่อไปที
You be in touch, Tolga.
แกน่ะติดต่อมาโท ก้า
I'll be too busy working.
ฉันจะยุ่งอยู่กับการนี่อะไรของพวกมึงนี่อุตส่าห์ขับมาตั้งไกล โอเค เราเดี๋ยวเราไปปลด safe house ตรงนั้นด้วย แล้วก็เดี๋ยวนะเหมือนเห็น เฮ้ย โอ้โหท่านตาบิดาแม่ยายอยู่ไกลขนาดนั้นกูจะไปเอายังไงก่อน คือถึงจะขับรถไปก็ใช้เวลาไม่นานหรอกแต่แบบ bro เฮ้ยโจรหาที่หลบด่วนเลย แม่งมีปืน มันจะต้องมีอีกข้างบน มีคนปาอะไรขึ้นมาไม่รู้ หยุดเดี๋ยวนี้ มีอีกหนึ่ง แต่เอาศพไปพวกหมอนี่ก่อน รีโหลดด้วย มา สุดท้าย อยู่ไหน ในร้าน ใช่ในร้าน ในร้าน เข้าไม่ได้ ทีนมีอะไรอะแมนคือจะบอกว่ากูกลัวเหรอ กูไม่ได้กลัวเว้ยมึงออกมาสิวะเข้าไปหาไม่ได้ เอ้ย ขึ้นทางไหนวะเนี่ยเอ้ยเข้าทางไหนวะ อ๋อเจอละ ไง โอ้ดาบสวยนะ แต่หัวมันจะไปไม่สวยแล้วว่ะ โอเคปลด save อีกหนึ่งจุด ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนปึ๊บ ไปปลด save เรียบร้อยละ ให้เวลาพวกเขานิดนึงเราก็ต้องรอเวลานะ เพื่อของฟาตินโฟก้า งั้น ที่เราจะไปทำก็ คงจะเป็นอันนี้ ความวิปลาส ไป ผมจะต้องเดินทางยาวๆต่อไป
In the quarantine area.
ติดต่อมาแล้วนี่ คือฟาตินเราขาดเชื้อเพลิงดู
You know what quarantine is.
ในพื้นที่กักกันโรคแกรู้ไหมว่ากักกันโรคคืออะไร อย่าใช้ศัพท์สูงฟาติน ลองดูใต้กำแพงสิเครน
And get back here quickly if you want to see something amazing.
แล้วก็มานี่โดยเร็วถ้านายต้องการเห็นอะไรที่น่าทึ่งอะนะ ตรงนี้มีสัญญาณ โอ้แต่ก่อนจากการเรื่องสัญญาณ เฮ้ยอ้ว หายไป50โอเคของอยู่ด้านหลังเมื่อกี้ ขอของนะครับ ขอของ
You saved us all.
โอเคแสดงว่าของอยู่ตามตรงนี้ ต้องเคลียร์พวกนี้ก่อนเหมือนจะเห็นของกล่องละ ดังไม่พักเลยแต่ก่อนอื่น เคลียร์ก่อนแป๊บนึง มีตัวระเบิดมาปุ๊บ runner ก็ต้องมา เฮ้ยแม่งตีขาล่วงแม่ง โอ้โหไม่ได้จะน้อยๆเนี่ยเยอะ อ๋อแต่ไปสู้กันตรงนู้น แต่ก็คงปล่อยไปไม่ได้ต้องช่วยสักหน่อยละ หันมาสนใจกูเฉยเลยอะไรเนี่ยอุ้ย เจอดาบเทพซ่า007หน่อย มา โฟกัสที่กล่องของเราต่อ ตัดขา บริการไดขาอัตโนมัติครับผม บนนี้ไม่ตายหรอครับเนี่ย กระสุนปืนลูกทอง10 นัดดี พอเราใช้ยิงไปเยอะ เฮ้ย ยังไม่ตาย พลาสติกบุหรี่ มา สะเดาะ เอ๊ะ แบบฮะ เวชภัณฑ์มา แดกบัตร ขายออกมา แล้วก็เปิด ลืมเปลี่ยนชุดด้วยให้เรา ยังไปชุดหิมะอยู่ ชิ้นส่วนกระสุนไรเฟิลพระราชาอุ้ยเอามานี่ ปืนไรเฟิลทหารทะเลทรายเอามาด้วยเช่นกัน มา กลับไปช่วยสองตัวนั้นต่อตรงนี้มีกล่อง เปิดก่อนเปิดก่อนมีกล่องไซรัสด้วยโอเค ชิ้นส่วนรถเราต้องการนะครับผมสำหรับใช้ซ่อมใช้อะไรต้องการมากๆ เพื่อเป็นการรักษาของ ฮึบฮึบ ง่าคลีนไป ดาบแห่งความมืดกับยักษ์จอมพลังโอเค ระยะ2 กิโลเมตรเหรอเอาไม่ใช่อันนั้นคนละ quest กัน เปลี่ยนไป mark โปรเจกต์ลับต่อ400 เมตรตรงนั้น น่าจะกลับไปหาไอ้สองคนนั้นแน่เลย เชื้อเพลิงเอ้ย เอ้ยไม่ใช่ทางนี้ เออ โอเค stuck เรา stuck ครับผม เดี๋ยวนะ เสียงรถกูแตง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  reset reset position โอเค แน่ อยู่ดีๆก็จะเป็นรถไต่เขาซะงั้น ด้วยความเร็วสูง มากลับมาไล่สองนอ โอ้ย โอ้กำลังซ่อมอะไรเลย ไหน ส่งเชื้อเพลิงอะ
Found it?
นายเจอหรือยังวิเศษเลย
Splendid.
Yeah, I'm thrilled to help, as usual.
ดีใจจนสั่นที่ได้ช่วยตามเคยแล้วไง
So now what?
ต่อ
Now you let us work.
In peace.
อย่างเงียบๆไป
Shoo!
ไป
But don't let shiny objects distract you too much.
แต่อย่าไปหลงระเริงกับของ เล่นอะไรที่ไหนมากเราอาจต้องการ ให้นายช่วยอีก
We may need you again.
เอาละผมน่าจะได้ขับวนอยู่แถวๆนี้ยาวๆก็รอฟอร์ตินโทก้ามัน บอกเรื่อง quest แล้วกัน เอ๊ะหรือว่า quest หมดแล้วอะเช็คแป๊บ quest หมดละงั้นเราไปที่งานวิปลาสกัน
Great! It's Fatin!
And Tolga.
We hereby officially invite you
to experience our secret project firsthand.
เฮ้ ย
But only if you get
พวกมึงจะเอายังไงกันแน่ สองตัวเวน
And bring us the fuel line from the airplane.
นี่ฮะ
It's imperative.
นี่เอาท่อมาจากเครื่องบินด้วยนี่สำคัญมาก
Project's not happening.
โอเคโปรเจกต์ลับที่มึง ว่าคือ
We won't wait forever.
รถไฟจรวดกูเหลือจะเชื่อจริงๆ เอาท่อเชื้อเพลิงมาจากซากเครื่องบินของผู้แฝดนั่นแหละ แล้วกูก็ต้องไปทางนั้นเหมือนเดิมโอเค พวกมึงนี่ มันน่าจริงๆสติเพี้ยนไม่พอยังใช้งานกูเป็นเบ้อีก ขับรถไปขับรถมาเปลืองน้ำมันโว้ย ฮะเดี๋ยว อยู่ดีๆก็เหมือนว่าจะเจอกับบอสฮะ บีฮิมอส ในฮอนเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่กูมั่วละ <coughs> ตรงนี้ให้ลงได้ อึ๊บเออ ชี้หายของแท้ชี้หายของแท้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 มีระเบิดด้วย ว้า ไอ้สลัดผักผลไม้มึงก็ปามาได้นะไอเวนเนี่ย โอเคอยู่บนนี้ปลอดภัยอยู่บนนี้ปลอดภัย แปะ แบบนี้ แล้วก็โยนลง ว้าวเว้ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ยโอเคอยู่ข้างใต้เราตรงนี้ เราน่าจะรับมือกับมันด้วยระเบิดได้อยู่ โอ้แต่อิมแพคมันยังจะมาได้ โอ้ย ไอ้เหี้ยเบเฮมัน โอเครอมันปาหินก่อน หลบไม่พ้นจริงๆกันเนี่ย มันจะไปไหม ลงไป นี่น่าจะเป็นวิธีการที่ effective ที่สุดในการฆ่ามันแล้วล่ะ หายไปไหนแล้ววะ อยู่ข้างใต้เราแน่เลย เปลี่ยนมุม เฮ้ยระเบิดไม่ใช่ระเบิด Impact มันอยู่ในมุมที่ปาระเบิดโดนยากแฮะ โอเคอยู่ข้างใต้แล้วละ เอาไปอีก ฮึบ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 มีระเบิด2อันเราต้องหลบออก เหลือทางอีกกี่ทาง ทางเดียว โอเค อยู่ตรงนั้นไปนะมึงอะ ฮึบอ่ะให้ทางกิ้งลงไปไม่กิ้งลง ฟัก เฮ้ยมาจากไหนลงไปก่อน แล้วก็อย่างงี้ฮึบ เอ้ยพี่ใจเย็นๆก่อนผมยังไม่พร้อม อุ้ย โอเค เลือดตัดสักประมาณนี้กำลังดี เรามีระเบิดไหมมีระเบิดอยู่เนาะ อ๋อติดเจริญ ตัวของแพ้ระเบิดสินะ จึ๊บชึบ เอาไป เอาไป กูมีเท่าไหร่กูให้มึงหมดตัวเลย เออสิ้นฤทธิ์ ยกระดับตำนาน กาแฟแล้วก็ซ่อมของก่อน แล้วก็ของที่ผมจะอัพ ก็คงจะเป็น อันนี้ ตีชิดๆให้โหดๆ ไปลง เฮ้ยอย่า อยู่นี่เอง เกะกะ มาจากข้างบนโอเคมีอะไรอีกไหมแถวนี้ นอกจากอันนี้ก็แทบไม่มีอะไรแล้วฮะเฮ้ย สะพาย นี่สิดี คีย์การ์ดเหรอ กุญแจยานพาหนะทหารเฮ้ย มาซากะ ไอ้เจ้ารถคันนั้นที่เราเปิดไม่ได้สักทีตอนนี้เราจะเปิดได้แล้ว อ๋อวิ่งเฉยหยุด จะมาหาเรื่องกูไม่ใช่เหรอทีงี้เราวิ่งเฉย Yeah โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วปะ เฮ้ยมีอีก ระดับยากด้วยอันนี้ ที่ส่วนเครื่องยนต์3น้ำมันหล่อลื่นโอเคไปกลับขึ้นรถได้แม่ง ตายเพราะระเบิดไป2รอบโคตร โคตรแย่ โดนปาหินใส่ระเบิดระเบิดไป1ที โดนปาหินใส่ตัวเองตอนถือระเบิดอีก1ที เฮ้ย ไป400 เมตรโอเค ขอทางหน่อยครับ เอ๊ะตรงนี้คุณเหมือนที่ที่เราเคยมาหาฟาตินและทอก้า เราต้องลงล่างไปทางซ้าย ลงค่อยๆลงค่อยๆลง อ่าฮะอ่าฮะ ไอ้ทางนี้ ว้า ฮึบ เหินฟ้าถลาลมอีกแล้วโชคพังมันพอดี สวัสดีพี่อ้วก เฮ้ยเราจะลงน้ำไปแบบนี้ทำไมเฮ้ยตัวระเบิดตัวระเบิดเล็งเครื่องหนี น่ะ โอเค50 เมตรข้างหน้า การวิ่งของเราไม่น่าใช่ปัญหาใหญ่เท่าไหร่ ขอทางนะครับขอทางหน่อยครับอุ้ย เคลียร์ runner ออกให้หมด ออกให้เกลี้ยง โอเค หยิบ engine ได้ท่อเชื้อเพลิง แล้วต้องไปคุยกับสองพี่น้องต่อ กูวิ่งกูขับไปขับมานานเหลือเกิน แต่ก็ยังว่าแหละไม่อยากให้ซีรีส์จบไวเกินไปกำลังสนุก รถสะบัดรถสะบัด ฝืน รีบมาแบบหล่อๆ มา ฟาติ น
This is what you needed, right?
นี่สิ่งที่แกต้องการใช่ไหม
Thanks!
ขอบคุณ มากและณบัดนี้จง
And now prepare your feeble little mind, Crane.
เตรียมพร้อมสมองเล็กๆรีบๆของนายเครน
You are about to learn of our plan.
นายกำลังจะได้เรียนรู้ แผนการของเรา
And your brain is going to explode.
และสมองของ นายจะระเบิด
All right, all right, get on with it.
โอเคโอเคไปต่อได้ยัง
Get ready.
To be amazed.
We made a rocket wagon!
เตรียมประหลาดใจได้เราทำรถจรวดขึ้นมา
A loco rocket.
รถไฟ จรวด
A turbo train!
A jet rail vehicle.
รถไฟเจ็ต
We have 3 seats.
เรามี3ที่นั่ง
We'll break through the barricade in the tunnel.
เราจะชนทะลุผนังกั้นอุโมงค์ไปเลยไปโผล่อีก
To the other side.
ด้านหนึ่ง
And you will be there with us.
และนายจะไปกับเรา
You're going to use a train
พวกแกใช้รถไฟเป็นวัตถุพุ่งชน
as a battering ram
โดยที่มีแกอยู่ข้างในนะเอาจริงดิ
with you inside, really?
Our plan is flawless.
เป็นแผนการสถิติไม่มันโง่มาก
Come on, Fatin. I told you his limited intellect couldn't embrace this idea.
เห็นไหมฟาตินบอกแล้วว่าเขาไม่ฉลาดพอที่จะเข้าใจแผนการนี้หรอก
Yeah, of course. What could possibly go wrong?
มั นอาจจะมีอะไรผิดพลาดก็ได้ก็ ดูแล้วกันงาน
Then look on our works, ye monkey, and despair,
ของเราและจงเศร้าต่อไป เพราะนายจะไม่ได้รับ โอกาสนี้อีกแล้วก็คือกูตายไงกูเลยไม่ได้รับ
because you won't get another chance.
That's correct.
โอกาสอีก
You won't.
ถูกต้อง ไม่มีทาง
Yeah, I know I won't, because there's no way you'll survive.
ฉันรู้ว่าฉันจะไม่ได้มีโอกาสนั้นอีกแต่มึงจะไม่รอดนะเว้ย
You man of weak faith.
มึงมันได้ไร้ศรัทธาและจิตใจอ่อนแอ
And weak mind.
เอานี่ไป
Here, take this hacking tool.
เอาเครื่องมือแฮกนี่ ไป
We'll no longer have use for it.
เราไม่จำเป็นต้อง ใช้มันแล้ว
Maybe you'll find some of the chests we threw out of the airplane before the crash.
บางทีนายอาจจะเจอ หีบที่เราโยนออกจากเครื่อง บินของเราก่อนที่มันจะตก อุปกรณ์ติดตามและไอ้
With your tracking device and this thing,
นี่แม้แต่ นายก็สามารถเปิดหีบเหล่านั้นได้
even you can crack them open.
Inside, you'll find a true display of our genius and brilliance,
ข้างใน นายจะได้พบกับความอัจฉริยะของเรา ถ้านายสามารถเข้าใจมันได้ ซึ่งมันก็ ยังเป็นคำถามอยู่
if you can understand it, which is in question.
Farewell, Crane.
ลาก่อนเครนและจำไว้
And remember, if it starts to rain, go indoors.
ว่าถ้าฝนเริ่มจะตก เข้าไปข้างใน ว้าว best quote of the day man ไอ้เชี่ยกูเสียเวลาตั้งนานเพื่อสิ่งนี้เนี่ยนะ
2.
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหกูเกือบจะไปละเฮ้ยวับรอไปนะWhat the fuck มึง ignition แล้วก็ไปเลยไอ้สองคนนั้นเป็นไงบ้างฟาตินโทก้า
Fatin, Olga,
ตอบสิ
come in. You guys okay?
พวกแกโอเคไหมเฮ้
Hey! Jesus.
พระเจ้า
Well, rest in peace, guys.
ขอให้ไปดีนะ กูปวดหัวเลยโอเคเดี๋ยวนะพุ่งก็ได้ทำตามฝันแล้ววะตรงนี้คืออะไรเอ่ยนี่เหรอสถานที่ใหม่ถูกทำเครื่องหมายบนแผนที่เนี่ยนะอ่ะนี่คืออะไรเอ่ยเหมือนเป็นเครื่องแฮกที่มันบอกเครื่องแฮกเครื่องแกะรหัสอะไรสักอย่างนี่อะไรไม้กระดานไม้กระดานต่อกับปูเอามาย่อยสรุปฟาตีนกับโทก้าก็ไปสบายละอันนี้เครื่องน่าจะวัดรังสีกับใบเลื่อยหยิบได้ไหมหยิบไม่ได้มาเครื่องนี้สินะปิ๊บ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  super zombie grenade what อะไรวะเนี่ยทำเวกกับผู้พึ่งสองตัวมีอะไรแปลกๆเต็มไปหมด มาเดี๋ยวมาลองดูซิว่าใช่หรือเปล่า เอาล่ะ เข้าได้ไหม หรือว่าเราต้องไปตรงอื่น ก็ไม่ได้เหมือนเดิมแฮะ หมายเข้ายังไงกันนะ เดี๋ยวเราต้องลองไปเช็คอีกที่หนึ่งดูแล้วกัน เฮ้ยมีสัญญาณ มีสิทธิ์ครับทุกคน แต่ โอเค แต่ของต้องการละ ปึ๊บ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  ตรงนี้ได้หรือเปล่า ได้เฮ้เคลียร์เลย อี ส่วนตรงนี้เข้าไปเราจะรูดได้ไหมรูดไม่ได้แล้วโอเคเป็นแบบครั้งเดียวจบ ทราบตามนั้นเอ๊ะ มา ช่วงเวลาที่กูรอคอย ปิด โอ้โห เชี่ยนี่มัน <coughs> หัวรบนิวเคลียร์ปะเนี่ย โอเค โอเค เข้าใจละเข้าใจแล้ว ขอขนมมานี่ นี่มาแล้วก็ มีอะไรสำคัญอีกไหม5 บาท โอเคแสดงว่าอันนี้น่าจะเชื่อมโยงไปที่ Route N ที่เป็นการระเบิดเมืองแน่เลย แสดงว่าถ้าเกิดเราจะระเบิดเมืองต้องผ่าน quest ฟาตินทอก้าไปก่อนสินะ I get it โอเคครับคุณผู้ชมทุกท่านผม คลายข้อสงสัยของตัวเองเรียบร้อยละ สำหรับ Dying Light The Following Part นี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงแค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสุขสันต์วันปีใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ